อืมอืม
ไปเลยไปเร็ว
บัตรบัตรบัตรประชาชนนี่
ครับอันนี้กินจันทร์ไปก่อน
กินจันทร์
ครับทุเรียนจันทร์ไปก่อนครับ ถ้ามาเมื่อวานนี้กินทุเรียนอาทิตย์
เอาเอาไปเก็บก่อนได้ไหม
ตัวนี้ที่เห็นก็จะเป็นต้นชมพู่นะครับหรือเขาเรียก rose apple
โอ้ยสบายมาก
ครับเสาวรส ตัวนี้จะเป็นมะเฟืองสายพันธุ์มาเล บี สิบเจ็ดนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้า บี ห้าสิบสองเอาไว้บางระเบิดที่ปัตตานีและนราธิวาส
ไอ้ยะ
เอาละเอาละ
อ้าว
แล้วกินยังไง
โดดโดด
ถ้าจะจอดต้องกดกริ่งครับ
ผมลง
โอเค
ตาบาตาบา ไอ้รู้ ไอ้รู้
ไปไปไป ก็ได้
นั่ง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  ชิดหน่อยชิดหน่อย
เดี๋ยวกลับบ้านเขากลับรถนี่รถตรงนี้มารับแล้ว
ไม่หมดอ่ะ
กลับก็คนละมุม เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
รถรถรถ
เละเละเละจะไปไหนจะไปอยู่อ่ะ
เอาเดินทางเดินทางเลยเดินทาง
ครับ
ไม่มีประโยชน์ไหม
ฮะ
ตากี้ไม่ได้มีประโยชน์ไหม
แก้วมังกรครับปลูกไปปลูกมาเสาปูนแพงกว่าแก้วมังกรอีกทุกวันนี้ แต่เขาบอกว่ากินน้อยๆจะมีประโยชน์มากคือจะลดไขมันครับสละแล้วก็จะสบายนะแต่ละกรรมจะลำบาก ครับปลูกเพื่อความผสมผสานกันวันนี้มีให้กินนะครับรับรองว่ากินสละแล้วถูกปากแน่นอนครับ
กินที่ไหน
ครับถูกปากแน่นอน
กินที่ไหนครับ
กินที่ซุ้มบุฟเฟ่ผลไม้รวมนะครับ
อ๋อไม่ใช่กินที่ปากหรอครับ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
หมดหมด
หมดหมดเขาห้ามครับห้ามกินในรถ
อ๋อห้ามกินในรถ
ครับเวลาจะกินต้องคอออกนอกรถก่อน วันนี้ก็จะเป็นโซนของต้นยางพาราหรือเขาเรียกต้นไม้ขอทานนะอันนี้ผมคนกรีดครับ เนี่ยผมกรีดยางต้นนี้ฝีมือไหม
ฝีมือ
ครับ
เออไม่เหมือนคนอื่น
ฝี จตุพร
ยังไม่ได้กินอีกก็ยังไม่ตก
Makan nasi, makan nasi.
Nasi apa macam ni?
Makan nasi. Makan buah, makan buah. Belakang, belakang.
ด้านในเลยนะคะสถานีองุ่นยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสั่งส้มตำทานก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าผักสลัดรวมอยู่ในค่าบัตรค่าตั๋วอยู่แล้วนะมาถึงสถานีนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะคะ ส้มตำเป็นตำไทยเท่านั้นรสชาติยังไงก็แจ้งคุณตำแล้วกัน ระบบโรงเรียนนะคะ วางของไว้บนรถนะคะเดี๋ยวจะลืมอะไรไว้
ระบายในนี้แหละครับ นะครับส่วนนี้เขาก็ทำมานานแล้วนะครับ ประมาณ หรือว่าสุภัทราคือ เมีย คือภรรยาท่านนะครับ เป็นนักธุรกิจ เป็นเอเย่นเที่ยวเมืองไทยในช่วงหน้าหนาวเขามาเยอะมากนะครับ แต่ไม่เคยมาสวนเลยนี่แน่นอนนะครับ ปกติเราก็เวลาเราไม่ค่อยพอนะครับ ว่าจะแวะดูผึ้งหน่อยก็ ก็อันนี้
ครับ
นะครับ ก็คงจะเหลือไร่สุดท้ายนะครับ ไล่กลับบ้านนะครับ นะครับ ก็คงเหลือไร่สุดท้ายแล้วนะครับ ที่นี่ครบวงจรทุกอย่างมีร้านอาหารมีห้องคาราโอเกะห้องประชุมห้องสัมมนาจัดงานเลี้ยงได้ทุกอย่างจะเป็นงานแต่งก็ได้หากันไม่เจอนะครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมชมสวนสุภัทราแลนด์นะครับ ถ้าผมผิดพลาดสิ่งไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณ